สวัสดีครับพี่พัฒน์ครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะสรุปแนวทางปฏิบัติแล้วก็จะเอานะครับ กลุ่มเป้าหมายที่สร้างนะฮะจากโฆษณาที่ทำไปล่าสุดตรงนี้เอามาใช้แล้วดูนะครับว่าการเอามาใช้ประโยชน์นะครับถ้าเราเอามาใช้แบบถูกวิธีมันจะทำให้เราได้เป้าหมายชัดเจนยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะตอนนี้ผมทำเป็น report เอาไว้ยาวเฟ้ยเลยนะฮะก็42หน้าฮะเป็นสรุปเอาไว้แนวทางเลยนะฮะก็นะครับไล่ดูตั้งแต่คุณภาพของตัวเพจนะครับตั้งแต่วันที่เริ่มทำนะครับแล้วก็ดูวางแผนเอาไว้ให้ว่าโอเคเราสร้างการจดจำแบรนด์นะครับโดยเนื้อหาของวิดีโอเนี่ยถ้าเกิดเราฟังดีๆเนี่ยมันจะชัดเจนเลยว่าโอเคนะฮะ โฆษณาเนี่ยนะครับ โฆษณาเนี่ยจะพูดเกี่ยวกับ เป็นการบอกเกี่ยวกับ นะครับสูตรเด็ดแม่หลอดเนี่ยนะครับสคริปต์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้รู้จักแบรนด์ ให้รู้จักแบรนด์ก่อนให้จดจำนะครับให้จดจำแล้วก็เวลาที่พูดเกี่ยวกับปลาส้มก็ต้องแม่หลอด ปลาส้มแม่หลอดกาฬสินธุ์เท่านั้นใครจะมาตีตลาดช่วงนี้จะยากเพราะว่าเราอาศัยยัดเสียงพวกนี้ลงไปอาศัยกระตุ้นลงไปพวกนี้ฮะกระตุ้นนะครับทีเนี้ยไอ้กระตุ้นให้อยากนะฮะตอนนี้มันยังไม่ถึงนะครับจุดเด่นของ วิดีโอที่ทำออกไปเนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือนะครับมันจะเป็นลักษณะของคำพูดนะครับที่ไปชักชวนกลุ่มคนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ไม่ได้เจาะจง เขาเรียกอะไรเพศวัยหรือว่า ประชากรศาสตร์ชัดเจนนะครับแต่ทีเนี้ยคลิปตัวเนี้ยมันได้ผลอย่างหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือมันเข้าถึงกลุ่มคนได้จำนวนมากนะฮะกลุ่มคนเข้าได้จำนวนมากโดยที่ใช้เงินไม่ได้เยอะนะฮะ นะครับที่มันกินไป500นะครับใน2วันเพราะว่า มันมีคู่แข่งครับมันเป็นเงินประมูลตอนแรกตั้งไว้60มันมีคู่แข่งเข้ามาทำโฆษณาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน พื้นที่ใกล้เคียงกันเลยนะฮะหนูก้างแจ้งผมอยู่ว่ามีคู่แข่งตั้งชื่อคล้ายกันมากเลย แบรนด์ใกล้เคียงกันมากนะแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะเราทำสร้างการรับรู้รับรองเลยว่า นะครับแบรนด์ตัวนั้นนะครับ จะตีไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราเอาหน้าพี่พัดขึ้นเราเอาข้อมูลพี่พัดขึ้นเราเอาสิ่งที่เป็นตัวตนพี่พัดขึ้นพร้อมกับแม่หลอดสัญลักษณ์ชัดเจนนะพยายามเน้นโทนสีเน้นอะไรให้มันเป็นของ ตัวเองไว้นะครับ ทีนี้ โฆษณาสร้างการรับรู้นะฮะจะมีทั้งตัววิดีโอแล้วก็ตัวรูปภาพ นะครับยิงไปทั้งสองเพื่ออะไรครับเพื่อไปวัดกลุ่มคนที่นะครับ อยู่ใน ประเทศไทยแต่เจาะจงเฉพาะเมืองใหญ่ ที่มีพฤติกรรม ทีเนี้ยไอ้พฤติกรรมตัวเนี้ยมันก็คล้ายคลึงกันของพี่พัฒน์ที่ทำเอาไว้นะครับแต่ของพี่พัฒน์จะเก็บ ประชากรศาสตร์นะดูจากตรงนี้นะครับ อย่างเช่นที่พัดยิงโฆษณาไปนะครับ ข้อความเพียบเลยนะอย่างนี้แน่นอนครับเป็นโพสต์ขาย พอเป็นโพสต์ขายปั๊บเนี่ยด้วย tag มันเยอะ นะคุณสมบัติของ Meta ก็คือมันจะทำการจำแนกสิ่งที่สำคัญสำคัญนะฮะหนึ่งเลยก็คือข้อความ นะครับ แล้วก็จะวิ่งไปหากลุ่มคน เพราะฉะนั้น keyword มันจึงเป็นตัวสำคัญมาก นะฮะโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้โปรโมชั่นตามนี้นะฮะ สดโปรโมชั่นตามนี้ ใบเนี้ยนะครับ ข้อดีมันคือมันมีเงินทุนในการทำโฆษณาเยอะไปละ มันเลยได้ผลในการเข้าถึงเยอะมีส่วนร่วมเยอะ แต่ผลตอบรับในการได้ขายอ่ะ มันไม่คุ้มค่า แต่พี่พัฒได้สิ่งที่เป็นความมุ่งหวังนะฮะเหมือนว่าเป็นโอกาส นะได้คนเข้าถึง แต่ทีเนี้ยเราต้องเก็บมานะฮะหลักการของการทำโฆษณาเราต้องเก็บกลุ่มเป้าหมายนี่นะครับ มาใช้ นะครับเก็บกลุ่มเป้าหมายมาใช้นะครับ อย่างเช่น keyword พวกเนี้ยแน่นอนครับ เจาะจงไปที่โปรโมชั่น นะสั่ง 5 ชิ้นขึ้นไปนะฮะหรือโปรสั่ง 10 ชิ้นขึ้นไปนะฮะ มีราคาส่งให้ตามนี้ตึ๊ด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 นะครับ ซึ่งเราก็ทำเป็น banner มาละ ตรงเนี้ยมันก็จะ จัดอยู่ในรูปภาพณปัจจุบันจัดอยู่ในรูปภาพ นะครับ แล้วข้อความพวกนี้ถ้าเราไม่โพสต์เป็นไรไหมนะครับ ถ้าเราไม่โพสต์นะครับ มันก็จะวิ่งไปหา keyword ตัวที่สำคัญ เช่น เราต้องการจะขายปลาส้ม มันเป็นอะไร เป็นอาหาร นะฮะ เป็นของฝากหรือเป็นอะไรที่มันประกอบอาหาร เราต้องเอาประโยชน์ออกมา หลักการในการเขียนคอนเทนต์นะครับ ทีนี้ ของพิพัฒน์ทำโฆษณาไป ผิดถูกนะครับ มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ที่พัฒน์ยิงออกไปก็คือ เป็นการกำหนดกลุ่มเป้าหมายจากแคมเปญก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจังหวัดไหนที่เข้าถึงเยอะ ปรากฏว่ากรุงเทพนี่ ผมบอกเลยฮะล่าสุดที่ผมทำนี่ ผมไม่เลือกกรุงเทพ นะครับ แต่มันก็ยังวิ่งไปในกรุงเทพ เพราะว่าหนึ่งคนในกรุงเทพมันมีจำนวนมาก แล้วก็มีความต้องการเรื่องอาหารเยอะ นะครับ เรื่องอาหารเยอะ เพราะฉะนั้น ถ้ายิงโฆษณาแบบเอาบุคคลทั่วไปนี่นะครับ มันจะทำให้เรายิงเกลื่อน อาจจะทำให้เสียเงินจำนวนมากและได้เป้าหมายเล็กลง แต่มันจะได้นี่ครับการมีส่วนร่วม มันจะได้การคลิก มันจะได้ความรู้สึก นะครับ มันจะได้message แต่พอมาเปรียบเทียบจากจำนวนขาย นะครับ มันไม่ได้ นะครับ มันไม่ได้ ทีนี้ วิธีการของผมครับ วิธีการทำโฆษณาของผมก็คือการยิงคอนเทนต์ออกไป นะครับ ให้มัน กระชับสั้นนะครับ ผมจะมีแนวทางเอาไว้ให้ วิธีการทำ แคมเปญการรับรู้ของผมนี่นะฮะเพื่อจะเน้นย้ำนะฮะ ขยี้ไปเลยครับว่าอย่างเช่นแบรนด์ไอศครีมอย่างเงี้ยเราต้องกระตุ้นด้วยความรู้สึกไปเลยว่าแบรนด์ไอศครีมสำหรับเด็กหรือสำหรับผู้ใหญ่หรือสำหรับอะไรไปเลย อย่างเช่นตรงนี้เหมือนกันแบรนด์ของพี่พัฒก็ต้องขยี้เข้าไปให้ตรงกลุ่ม ซึ่งตรงนี้ผมเห็นกลุ่มละ กลุ่มที่จะซื้อของพี่พัฒโดยที่เสียค่าโฆษณาน้อยหรือแทบไม่เสียเลยเป็นออร์แกนิก แต่ยังไงโฆษณาก็ต้องยิงนะฮะเพราะถ้าไม่ยิงนะครับพี่พัฒก็ต้องไลฟ์สดพี่พัฒก็ต้องทำสื่อเยอะๆมันก็จะมีการ เขาเรียกสร้างอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีเวลาทำสื่อก็ต้องใช้เงินทุนในการทำโฆษณา นะครับเพื่อจะกระตุ้น วิดีโอคือตัวสำคัญนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตการเก็บกลุ่มเป้าหมายจากวิดีโอนะที่เรายิงโฆษณาค้างไว้ เดี๋ยวพอพี่พัฒเติมเงินปั๊บปลดล็อก ผมก็ปิดโฆษณาแล้วก็ดึงกลุ่มเป้าหมายออกมานะครับ ตามพฤติกรรม นะครับ ทีเนี้ยในการตลาดนะครับ ในรูปแบบของแบรนด์เนี่ยมันจะมีครับเขาเรียกว่าการเขียนแบบ keyword ที่มีวลี keyword ที่มีแบบข้อความเจาะจง นะครับ โดยเน้นอะไรครับ โดยเน้นตรงนี้ครับ การดึงลูกค้าใหม่ ณ ปัจจุบันนี่ ได้ลูกค้าใหม่ นะครับ และยืนยันว่าลูกค้าเก่าจดจำได้ นะครับ จดจำได้เป็นยอดเลยนะฮะ นี่ครับ เป็นยอดเลย นี่ฮะ พอดีตรงนี้หนูกั้งไม่อยู่ผมใช้วิธีการ export นะครับ data ออกมาทั้งหมด แล้วก็สรุปง่ายๆเลยครับ จดจำเนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นวิดีโอนะครับ impression 40,000 นะครับ เข้าถึง 30,000 กว่า ความถี่แค่ 1.5 1.6 นะโดยเฉลี่ยประมาณ 1.7 แต่ นะครับได้ผลลัพธ์ในการจดจำเนี่ย300คำว่า 300 นะฮะ300 นี่คืออะไร คือลูกค้าเก่าหรือคนที่เคยซื้อเคยพูดคุยเคยสัมผัสเนี่ย300 คนเนี่ยจดจำได้นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะกลับมาในวันหลังๆด้วย วันนี้เราอาจจะซื้อไปแล้ว แล้วก็อาทิตย์นึงเราสามารถที่จะเอากลุ่มนี้แหละครับ กลับมา retarget ได้ โดยการยิงโฆษณาการรับรู้เบาๆ ราคาถูกๆนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย แคมเปญละ250 เข้าถึง นะครับเข้าถึงไป ก็นะครับประมาณเกือบ 40,000 นะเข้าถึงเกือบ 40,000 30,000 เนี่ยตกประมาณ ร้อยละพันเลยนะฮะร้อยประมาณตกร้อยละหมื่นร้อยละหมื่นนะครับร้อยละหมื่นทีนี้นะครับ มันได้อะไรจากตรงนี้ มันได้พฤติกรรมของคนที่จดจำแล้ว และก็มีคนเข้าถึงยังไงครับ เข้าถึงโดยการมีส่วนร่วมครับนี่ครับมีส่วนร่วมกับโพสต์2,000ครับ ดูวิดีโอ 15 วิ โฆษณาตัวนี้วิดีโออยู่ที่ประมาณ32 วิ นะครับ จัดไปเลยครับ 75% จบ 100% ก็มีครับ 75% นี่อยู่ที่ประมาณ200 กว่า ตรงนี้มันเป็นยอดรวมทั้งหมดที่มีโฆษณาอยู่ข้างบนด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ทีละตัว เกิดเป็น CTR นะฮะ CTR นี่คือความสนใจนะครับความสนใจนะครับทีเนี้ยไอความสนใจตรงเนี้ยเวลายิงโฆษณาเนี่ยเราสามารถไป fix cost หรือว่าลดต้นทุนได้เยอะมาก ถ้าเราเข้าใจว่าการยิงโฆษณาที่จะให้คนเห็น แล้วรู้สึกดีรู้สึกตามวัตถุประสงค์ ตามวัตถุประสงค์นั้นก็คือข้อความที่เราเขียนเป็นสคริปต์ครับ เช่นนะฮะนี่ฮะ เราจะสื่อสารครับ ให้ คนที่รับฟังเช่น สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยากได้นะครับอยากได้นี่คืออยากกินอยากได้อะไรอาจจะได้ส่วนลดที่อยากได้ส่วนลดนะครับสามารถที่จะ ทำอะไรเป็น call to action สั่งเลย เนี่ยอยากได้สั่งเลยหรือนะครับ มีโปรโมชั่นตรงนี้คือจุดสำคัญเลยต้องสร้างโปรโมชั่นแล้วเขายิ่งจะแบบแสดงอาการออกมา ตรงนี้เป็นเนื้อหาที่ผมทำเอาไว้ว่าจะไปถ่ายสคริปต์แต่ว่าเดี๋ยวเอาว่างๆกันฮะให้มีโอกาสก่อน ผมทำเป็นสคริปต์เอาไว้ เพื่อที่จะกระตุ้นฮะกระตุ้น เช่นนะครับจุดนี้นะฮะ ข้อความนะครับเราจะต้องโชว์หนึ่งเลยฮะ โชว์เมนูเด็ดๆที่เกี่ยวกับปลาอย่างเช่นกำลังมองหาเมนูเด็ดๆที่เกี่ยวกับปลาใช่ไหมลองนี้ไหมนะเนี่ยปลาส้มแปรรูปนะครับชื่อแบรนด์ปลาส้มแปรรูปแม่หลอด คนที่ได้ยินก็ต้องหยุด เพราะมันเป็นการจดจำแล้ว นะครับ และที่สำคัญเราจะต้องใส่ช่วงเวลาแรกให้สั้นนะครับ เน้นๆเลยฮะ นี่ ไม่ว่าจะเป็นยำเป็นอะไรปลาส้มทอดอะไรก็ว่ากันไปเป็นรายการสินค้า รายการผลิตภัณฑ์นะครับ สั่งซื้อผ่านช่องทางนี้นะครับผ่านลุงผ่านไลน์ตรงเนี้ยพยายามที่จะไม่ใส่เยอะเพราะว่าหนึ่งครับ เวลาที่เราทำโฆษณาผมจะไม่ใส่เยอะเพราะว่าเรามีปุ่มอยู่แล้ว นะครับใส่อย่างมากก็ควรจะเป็นลิงก์ที่ดีที่สุดก็คือลิงก์ website ตอนนี้ยังไม่มีเว็บไม่เป็นไรครับ ลิงก์ website ทำไมเพราะมันมีลิงก์เดียวกดปั๊บมันไปที่เว็บเว็บก็จะมีพวกเบอร์โทรนะครับมีไลน์มีอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลย website นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ติดต่อสื่อสารได้นะครับ ทีเนี้ยไอสิ่งที่ ไม่ควรทำนะครับก็คืออย่าไปกระตุ้นลูกค้าด้วยอะไรที่มันเกินจริงนะครับแล้ว ไอสิ่งที่ตรงเนี้ยที่อยากจะให้สร้าง สื่อขึ้นมานะสร้างสื่อตรงเนี้ยเป้าหมายสำคัญเลยก็คือ ถ้าอยากให้คน นะครับแสดงปฏิกิริยาชัดเจน กดติดตาม นะครับกดติดตามหรือใช้สิทธิ์เขาใช้เงื่อนไขที่ชัดเจนเช่น ใครที่ต้องการส่วนใครต้องการโปรโมชั่นนะครับต้องการส่วนลดส่งฟรีกดติดตามกดแชร์นะครับหรือทำเป็นแคมเปญแบบ ใครที่ซื้อไปแล้วลูกค้าเก่าเอารูปภาพมารีวิวหน่อยอะไรเงี้ยฮะ นะครับเราก็จะได้การสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้า นะครับซึ่งจะทำให้ คอนเทนต์นะครับมันออกมาและเห็นผลชัดเจน โดยตรงนี้ผมนะครับสร้าง keyword นะครับจาก แนวคิดแล้วก็ส่งให้นะครับบรรณาธิการแล้วก็ AI ประมวลผลอีกทีหนึ่ง นะฮะชัดเจนเลยว่าข้อความจะไม่ผิด ชุมชนของ Meta Facebook โดยเราจะอัดเสียงเนี่ยนะหลักการของผมก็คืออัดเสียงบรรยายเลยฮะให้แตกต่างไปเลย อย่างเช่นเพลงที่เอาไปใช้อย่างเงี้ยหรือเสียงที่เอาไปใช้ไปผสมผสานนะครับแล้วก็ต้องการที่จะกระตุ้นให้คนนี่ รู้จักเราทำให้คนรู้จักแล้ว นะครับจดจำได้นะครับประมาณ 0.2% ละจากคน 4-5 หมื่นเดี๋ยวมันจะโตขึ้นเรื่อยๆฮะ เราไปเราจะเน้นให้คนติดตาม คนติดตามเนี่ยมันจะได้แบบ ทำให้เรายิงโฆษณาได้ง่ายขึ้นยิงเข้าไปหาคนที่ติดตามก็โอเคแล้ว นะแล้วก็นะครับให้คนมาดูเนื้อหาที่เว็บตรงนี้ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันจะเป็นช่องทางอีกทางหนึ่ง นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องการให้เขาเนี่ยกดไลค์กดแชร์เข้าร่วมกิจกรรมที่ว่าถ้าไลฟ์สด ยิ่งดีนะไลฟ์สดแจกของไลฟ์สดทำร่วม แจกโปรแจกอะไรการแจกของในไลฟ์มันคุ้มค่ามากกว่าการยิงโฆษณาไม่เสร็จอีกนะอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้นะครับเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยทำปฏิสัมพันธ์กับ เพจ กดไลค์กดแชร์แล้วก็รับส่วนลดจำนวนจำกัดหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นจุดที่ไปบีบเขา นะครับทีนี้ไอ้จุดที่จะเป็นการสร้าง engagement ให้กับตัววิดีโอเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งพี่พัฒน์จะต้องสร้างด้วยตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นการทำเมนูอาหารหรืออาจจะให้คนมาช่วยก็ได้นะฮะก็อาจจะไม่เห็นหน้าบ้างหรือเห็นบ้างบางครั้งอะไรเงี้ย แต่ต้องคึกคืนรวดเร็วหน่อย นะครับอย่างที่พี่พัฒน์ถ่ายวิดีโอมาแล้วก็อาจจะเร่ง speed หน่อยใส่ดนตรีเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ยนะเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขานี่ เอา สื่อนั้นไปใช้สื่อนั้นจึงต้องมีประโยชน์นะ ต้องมีประโยชน์ครับ สูตรเด็ดๆในการทำอาหารจากผลิตภัณฑ์ นี่จะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะฮะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะครับโดยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเวลายิงโฆษณาหรือโพสต์นี่นะครับโพสต์นี่ไม่จำเป็นที่ต้องทำ A/B test แต่ยิงโฆษณาต้องทำ A/B test เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะไม่เป็นการเสียเวลา นะครับบางทีเราไม่รู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะจะขายให้กับใครกันแน่ซึ่งเป็นปัญหาทั่วไปฮะ ซึ่งของพี่พัฒน์นี่อยากขายให้กับทุกคนที่อยากกิน บางทีมันอยากกินบ้างไม่อยากกินบ้างแต่ถ้าพี่พัฒน์เจาะกลุ่มครับ เน้นไปที่พ่อค้าแม่ค้าที่ทำร้านอาหาร เน้นการชักจูงเลยฮะเน้นการชักจูงเลย นะครับเน้นการชักจูงเลยนะครับ เน้นการชักจูงไปเลยนะครับ ใส่ข้อเสนอแรงๆเข้าไปเลย นะเช่นซื้อ2แถม1เอ้ยไม่ใช่สิถูกไปนะซื้อ5แถม1อย่างเงี้ยหรือซื้อ10ก็ได้แล้วแต่พี่พัฒน์จะสะดวกอะไร แล้วจัดแคมเปญเราไม่จัดทุกตัวเราต้องจัดเฉพาะบางตัวเพื่อให้คนนะติดตาม อยากกินอันนี้อาทิตย์นี้ไม่มีเป็นอาทิตย์หน้าติดตามนะ เราต้องสร้างเงื่อนไขที่ ที่ให้เขาเนี่ยไม่รู้ในวันพรุ่งนี้หรือในอนาคต นะครับ ประมาณนี้ส่วนลด 20% สำหรับกลุ่มคนที่ สร้างกิจกรรม ไลฟ์สดสำคัญมากฮะ โอเคก็มีส่วนหรือทำคลิปวิดีโอทำ banner ขึ้นไปก็ได้เพื่อให้รับส่วนลดโดยเฉพาะพวกลูกค้าใหม่ นะครับลูกค้าใหม่นะครับหรือลูกค้าเก่าชักจูงมาอะไรก็ได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ นะครับ ปลาส้มรสจะเด็ด จะให้คนลองมันต้องมีสูตรลับ สูตรลับก็คือเอามาทำอาหารนะเราไม่ต้องบอกสูตรในการทำผลิตภัณฑ์แต่เราต้องบอกว่าปลาส้มเนี่ยสูตรลับเนี่ยนะมันทำอะไรแล้วคุณสมบัติของมันเนี่ย มันทำให้คนประเภทไหนที่ต้องอยากกินนะมันกินกับอะไรแล้วอร่อย มันเป็นคุณสมบัติที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับโดยประมาณนี้นะจริงแล้วแนวทางตัวนี้เพียบเลยนะตัวนี้เป็นแค่ตัวคอนเทนต์นะครับ ส่วนในตัวจัดการนะครับ สิ่งที่ผมปรับแต่งให้นะฮะก็เป็นการปรับให้เพจของพี่พัฒน์นี้นะฮะมีประสิทธิภาพขึ้นก็คือโครงสร้างแคมเปญกลุ่มเป้าหมายนะจะเป็น auto นะครับหลังจากที่เราไปสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองไว้นะครับก็อย่างที่ว่าครับเดี๋ยว พอ เติมเงินเข้าไปใส่ตัวโฆษณาเราหยุดโฆษณาได้ แล้วเราก็เอา กลุ่มเป้าหมายออกมาใช้เนี่ยเวลาเซตกลุ่มเป้าหมายเราต้องเลือกกลุ่มเป้าหมายที่มันมีคุณภาพ นะครับมีคุณภาพเช่น แบบฟอร์มลูกค้า เพจ Facebook นะครับรายชื่อลูกค้าเราไม่มี นะครับเราจะมีแค่เพจ Facebook นะครับแล้วเรายังไม่ทันทำเขาเรียกคำสั่งซื้อนะครับซึ่งคำสั่งซื้อนี่นะครับจะต้องเข้าไปเซตนะครับซึ่งมันก็จะมีขั้นตอน นะครับหลากหลายพอสมควรนะครับและที่สำคัญครับแนวทางการเขียนคอนเทนต์นี่ ในตลาดโซเชียลเนี่ยนะครับมันจะเน้นไปที่ความเป็นส่วนตัวสูงมาก นะการเขียนเกี่ยวกับข่าวสารเนี่ยนะครับหรือข้อมูลความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ การให้ความรู้เนี่ยมันจะเข้าถึงคนได้เร็ว นะตลาดโซเชียลเนี่ยมันเป็นการให้ข้อมูลครับการให้ความรู้เพื่อที่จะสร้างโอกาสในการขายตัวนี้เป็นแนวเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับต้องรับการอ้างอิงด้วยนะ รับการอ้างอิง นะซึ่งแบรนด์ของพี่พัดมีอ้างอิงในตัวอยู่แล้ว ปลาส้ม แม่หลอด <laughs> เนี่ยตอนนี้แม่หลอดใครๆยังไงฮะมันจะเป็นอ้างอิงที่อาจจะสร้าง story ไว้ในวันหลังๆก็ว่ากันไป นะครับและที่สำคัญรีวิว มีตัวเนี้ยสำคัญครับ นะครับสำคัญนะครับดูจากอะไร นะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรูปแบบชิ้นงานโฆษณาเนี่ยเน้นๆนะฮะอยากให้เป็นวิดีโอแต่พยายามอย่าเวลาโพสต์อย่าผสมนะฮะมันจะนี้ไม่ได้ครับ เวลาผสม เขาเรียกเวลาผสมในการโพสต์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูจุดนี้ นะครับเวลาผสมการโพสต์มันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ นะครับตรงนี้กี่นาทีละโอ้โห18นาทีละ ลองดูตรงนี้นะ <coughs> เดี๋ยวในคลิปต่อไปดีกว่าครับมันยาวเดี๋ยวจะอัปโหลดไม่ทันคลิปต่อไปจะพูดเกี่ยวกับการโพสต์นะเป็นแนวทางให้ครับ